สวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับผมจะทำวิดีโอ ในหัวข้อ เกี่ยวกับการตั้ง pending order นะครับในตลาด Forex pending order ก็หมายถึง order ซื้อขายล่วงหน้านะครับที่เราสามารถ ตั้งเป็นการซื้อขายล่วงหน้าได้กรณีที่ เราไม่ได้อยู่หน้าจอหรือว่า ถึงจะอยู่หน้าจอแต่ว่าเราวิเคราะห์แล้วว่ากราฟมันจะขึ้นไปจุดนี้แล้วมันจะขึ้นต่อจะขึ้นไปจุดนี้แล้วมันจะลงนะครับ เราสามารถตั้งราคาไว้ก่อนล่วงหน้าได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าการตั้งออเดอร์ล่วงหน้าก็ สมมติว่าเราจะ เทรดคู่เงิน EU นะครับ เราก็ไปคลิกที่ new order นะครับแล้ว ตรง type ตรงนี้นะครับ volume ตรงนี้เราก็เลือกใส่เอานะครับแล้วก็ type ตรงนี้มันจะมี pending order แต่ว่า pending order เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 4 แบบนะครับ buy limit นะครับผมจะอธิบายทั้ง 4 แบบนะครับ buy limit หมายถึง buy ก็คือซื้อขึ้นนะครับ ถ้าเราวิเคราะห์ว่ากราฟมันจะขึ้นเนี่ยให้เราเข้าไป buy นะครับ buy limit ก็คือซื้อขึ้นณราคาที่ต่ำกว่าปัจจุบันนะครับอย่างตอนนี้นะครับ EU เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราวิเคราะห์ว่ามันจะลงมาแตะเส้น support 1 แล้วมันจะขึ้นไปต่ออย่างนี้นะครับหรือว่า ลงมาแตะ pivot level ของวันนี้แล้วมันจะขึ้นต่อนะครับ เราก็ คลิกตรงนี้นะครับ new order แล้วก็เป็น pending order buy limit ก็ใส่ 1.3315 สมมติว่าผมวิเคราะห์ว่ามันจะมาแตะ อันนี้แล้วมันจะขึ้นต่อนะครับ stop loss ก็ใส่ราคาด้านล่างนะครับ take profit take profit ก็ใส่ นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็คลิก place นะครับ พอคลิก place ปุ๊บนะครับมันจะมีเส้นประนะตอนนี้มันยังไม่เห็นเส้นประนะครับ รู้สึกว่ามันเป็นราคาเดียวกับ นะครับผมแก้ราคาใหม่แล้วนะครับพอเราคลิกตั้งราคา pending order เป็น buy limit นะครับ ด้านล่างมันจะมี order ขึ้นมานะครับเป็น order ล่วงหน้านะครับเป็น buy limit เมื่อราคามันลงมาแตะ 1.33105 นะครับ ระบบก็จะเปิดออเดอร์ซื้อ หรือว่า order buy ให้ผมโดยอัตโนมัติถึงแม้ว่าผมจะอยู่หน้าจอหรือไม่อยู่ก็ตามนะครับ แล้วก็ เส้นประด้านล่างสีแดงนี้เป็นจุด stop loss นะครับด้านบนเส้นประสีแดงด้านบนก็จะเป็น จุด take profit นะครับอันนี้คือลักษณะของ buy limit เวลาเราจะสามารถแก้ราคาได้นะครับเราก็มาคลิกขวาที่ order นี้นะครับแล้วก็ modify or delete order นะครับไปคลิกตรงนั้น อันนี้คือแก้ราคานะครับถ้าเราจะเปลี่ยนราคาเราก็แก้ตรงส่วนนี้นะครับ หรือเราจะลบออเดอร์นี้ออกนะครับก็ delete อันนี้คือในส่วนของ buy limit ต่อไปจะเป็น sell limit นะครับ sell ก็คือซื้อลง ถ้าเราวิเคราะห์ว่ากราฟมันจะลงให้ sell นะครับ แต่ มันจะมี sell limit ก็คือ ซื้อลงณราคาที่สูงกว่าปัจจุบันนะครับ อย่างสมมุติว่า ผมวิเคราะห์ว่ากราฟมันจะไปที่ปัจจุบันเนี่ยราคามันอยู่ที่ 1.3334 นะครับ ผมวิเคราะห์ว่าสมมติว่าวิเคราะห์ว่ากราฟมันจะไป 1.3 1.3375 แล้วมันจะลงนะครับ แล้วก็ใส่ 1.34 ใส่ stop loss ก็คือราคาด้านบน แล้วใส่ take profit แล้วก็คลิก place นะครับ อันนี้เราจะดูนะครับ มันจะมีเส้นปะสี โทษนะครับ มีเส้นปะสีเขียว ขึ้นตรงนี้นะครับ พอราคามันขึ้นไปแตะตรงนี้ระบบก็จะเปิดออเดอร์ sell ให้ผมนะครับ แล้วก็ ถ้าขึ้นไปสมมติว่ากราฟมันขึ้นไปแตะปุ๊บแล้วมันลงมานะครับ มันก็มาชน target ถ้ามันขึ้นไปแล้วมันไม่ลงมาแล้วมันขึ้นไปต่ออีกนะครับ ผมก็มีจุด stop loss ตรงนี้นะครับ อันนี้คือเป็น sell limit นะครับ sell limit ก็คือการ ซื้อลงนะครับก็หรือว่า sell ณราคาที่ สูงกว่าปัจจุบันนะครับ เราต้องใส่ราคาที่สูงกว่าปัจจุบัน ต่อไปนะครับจะเป็น buy stop นะครับ buy stop ก็คือ ซื้อขึ้นณราคาที่ สูงกว่าปัจจุบันนะครับ มันจะต่างจาก buy limit นะครับ buy limit คือซื้อขึ้นณราคาที่ต่ำกว่าปัจจุบัน แต่ถ้า buy stop เนี่ยซื้อขึ้นณราคาที่สูงกว่าปัจจุบัน หมายความว่า อย่างเราวิเคราะห์ อย่างสมมติว่าผมวิเคราะห์ว่าตอนนี้กราฟมัน อยู่ที่ 1.3334 นะครับ แล้ว ถ้า นะครับกราฟมันผ่าน resistance 1 ไปได้นะครับ แล้วมันจะขึ้นต่อ นะครับ ถ้าผมวิเคราะห์อย่างเงี้ย ผมต้องเลือกเป็น buy stop นะครับ ก็คือ เรา 1.3345 นะครับ ผมก็จะใส่ ราคา buy stop ที่ 1.3345 46 แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไม่เห็นเส้นปะสีเขียว นะครับ แล้วก็ stop loss ก็ใส่ด้านล่าง 1.33 นะครับเราก็คลิก place นะครับ นะครับเราจะเห็นว่าตอนนี้นะครับ มันมีเส้นประสีเขียวเกิดขึ้นนะครับมันเส้นประสีเขียวเนี่ยมันอยู่สูงกว่าราคาปัจจุบันราคาปัจจุบันคือราคานี้ 1.3341 1.3334 1.33341 นะครับ ถ้ากราฟมันขึ้นไปถึงเส้นประสีเขียวระบบจะเปิดออเดอร์ buy ให้ผมนะครับแล้วถ้าเกิดว่ากราฟมันขึ้นไปต่ออีก ผมก็จะได้กำไร นะครับอันนี้คือ buy stop ต่อไปเป็น sell stop นะครับ pending order sell stop ก็คือ ซื้อลงณราคาที่ต่ำกว่าปัจจุบันนะครับ ถ้าเป็น sell limit จะเป็นการซื้อลงณราคาที่สูงกว่าปัจจุบันนะครับ buy stop ก็คือซื้อลงณราคาที่ต่ำกว่าปัจจุบันหมายความว่า นะครับถ้ากราฟ มัน ถ้าเราวิเคราะห์เนี่ยครับตอนนี้ราคามันอยู่เหนือราคา pivot level นะครับ แล้วถ้ากราฟ ถ้าเราวิเคราะห์ว่ากราฟมัน ทะลุ pivot level ลงมาสักนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมาชน support 1เนี่ยครับสมมติว่าเราวิเคราะห์ว่าถ้ามันมาชน support 1แล้วมันจะลงต่ออย่างนี้นะครับ ให้เราตั้งเป็น sell stop นะครับ ให้เราตั้งเป็น sell stop 1.3284 1.3286 แล้วกันนะครับเดี๋ยวไม่เห็นเส้นปะ stop loss ก็ด้านบนนะครับ 1.334 เนี่ยนะครับตอนนี้กราฟมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับราคาอยู่ตรงนี้แล้วก็ ถ้ากราฟวันนี้นะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นนะครับแล้วมันลงมามันมาชนเส้นประสีเขียวก็คือราคาที่ผมตั้งไว้ระบบจะเปิดออเดอร์ sell ให้ผมนะครับ แล้วพอมันลงมาชนราคาที่ผมตั้งไว้ปุ๊บแล้วมันลงต่ออีกนะครับผมก็จะได้กำไร นะครับ sell stop คือซื้อลงนะครับหรือว่าเปิดออเดอร์ให้ระบบเปิดออเดอร์ sell ให้เรานะครับณราคาที่ ต่ำกว่าปัจจุบันนะครับถ้าเป็น sell limit นะครับ ก็คือซื้อลงณราคาที่สูงกว่าปัจจุบันก็คือเราต้องตั้งให้ราคามันอยู่ด้านบน นะครับ ถ้าดูแล้วยังไม่เข้าใจในรอบเดียวก็อาจจะดูวิดีโอนี้ซ้ำรอบที่2รอบที่3นะครับ แล้ววิดีโอ ต่อไปนะครับผมจะสอนเทคนิค การตั้ง pending order หรือว่าการตั้งออเดอร์ซื้อขายล่วงหน้าอย่างไรให้ได้กำไร นะครับ 8-90% ขึ้นไปนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ